สอง สามนะทุกคนรอบนี้ใส่กันไปแบบจุกๆแน่นๆค่ะมาดูสิว่าวันนี้ทุนหกร้อยเจ็ดสิบบาทเราตานี้จะพาเราได้หรือเปล่านะทุกคนนะนี่ใส่หมดหน้าตักเลยนะทุกคนอ่ะจัดไปค่ะคูณมาอีกแล้วจะเปิดนี้มาทุกคนอะไรอ่ะสามมาโอ้โหหนึ่งสองสามเข้าไปสวยๆสิพี่ตานี้เออทุนหกร้อยบาททุกคนค่ะโอ้โหวันนี้พาบวกมา เก้าพันหนึ่งร้อย ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเจแอนสายปั่นนะคะทุกคนค่ะวันนี้เรามาอยู่กันในค่ายเกมของ kingmaker นะคะไปค่ะเจ๊ก็มาอยู่ในเกมไฮโลไทยนะคะวันนี้เติมเครดิตมาเพียงหกร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะทุกคนเนาะอ่ะไปค่ะวันนี้ก็ขอเลือกเล่นเป็นห้องละยี่สิบบาทแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะจัดไปค่ะโอ้โหเปิดแรกมาก็จัดไปที่สิบสามสูงก่อนเลยนะทุกคนเออ มารอบเมื่อกี้เราแทงไม่ทันนะคะงั้นรอบนี้เราขอเริ่มเล่นที่สูงเลยแล้วกันเนาะมา ก็สกอร์ด้านล่างนะคะประวัติการออกก็มาที่ห้าสูงซะส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้เราใส่กันที่สาม สี่ ห้าไปแล้วกันเนาะทุกคนเนาะเล่นกันไปเบาๆก่อนนะคะนี่ก็เป็นการปั้นทุนแรกๆก่อนแล้วกันนะทุกคนไม่ทบหมดนะจ๊ะเอามาค่ะตัวคูณลงที่ห้าสูงนะทุกคนเปิดหน้าสี่มาโอ้โหสี่ ห้า หกจัดไปสวยๆค่ะทุกคนค่ะกำไรตาแรกก็พาบวกมาที่เจ็ดร้อยสี่สิบบาทเลยนะคะมาสำหรับเกมไฮโลไทยค่ายนี้นะคะก็จะเดิมพันขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นเนาะที่สำคัญก็มีตัวคูณให้ทุกตาทุกรอบเลยนะคะสูงสุดถึงคูณสิบกันไปเลยนะทุกคนโอเครอบนี้เราซ้ำไปเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะแต่ที่สำคัญเราแทงกันที่หกสูงกับห้าหกด้วยนะทุกคนนะมา จัดไปค่ะตานี้คูณลงค่ะทุกคนค่ะเอาเปิดหน้าหกมาก่อนโอ้โหห้าเอี่ยวหกเอี่ยวค่ะทุกคนเอาดิตัวห้าสูงมีตัวคูณอีกนะทุกคนนะตานี้กำไรบวกเพิ่มมาอีกสามร้อยห้าสิบบาทค่ะทุกคนค่ะใครที่จะดูเปอร์เซ็นต์การออกก็ได้หรือจะดูสกอร์การออกล่าสุดด้านล่างก็ได้นะคะก็คือแบบดูได้หมดเลยนะทุกคนอันนี้เราก็ยังตามสูงอยู่นะคะเพราะว่าหน้าสูงนี่ก็ออกติดกันสี่รอบแล้วเนาะเพราะฉะนั้นรอบที่ห้าเราก็ซ้ำไปเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะคะมาจัดไปค่ะตานี้เอาหกสองมาทุกคนโอ้โหสองสี่หกไปสวยๆค่ะตานี้คูณลงอีกแล้วทุกคนค่ะบวกเพิ่มมาอีกสองร้อยแปดสิบบาทนะทุกคนนะมานี่ทุนของเราเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นนะทุกคนได้มา สองพัน กว่าบาทแล้วเนาะมา จัดไปค่ะตานี้ก็จะซ้ำไม่เหมือนเดิมเลยแล้วกันนะทุกคนนะโอ้โหบอกเลยว่าหน้าหกนี่ไหลยาวๆเลยค่ะตอนนี้มีสี่ติดมาแล้วรอบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นติดสี่หกไปด้วยแล้วกันนะคะ มาดูสิว่าตานี้จะเป็นยังไงเอาคูณลงจุกอยู่ทุกคนเอออะสองมาโอ้โห สิบสี่สูงค่ะทุกคนค่ะดีดไปหกสองเม็ดเฉยเลยนะทุกคนนะรอบนี้โดนไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนค่ะอ่ะไม่เป็นไรดีกว่าแบบไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนนะดีกว่าเสียเยอะนะคะเมื่อกี้เราโดนไปแค่ร้อยเดียวเนาะ มาไปต่อทุกคนค่ะตานี้เจไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะว่ายังจะอยู่สูงหรือเปล่าหรือว่าจะดีดไปต่ำนะคะเพราะว่าตอนนี้ให้เปอร์เซ็นต์ต่ำอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเพราะฉะนั้นตานี้เราขอดูก่อนแล้วกันนะคะ เอาเปิดสี่มาทุกคนโอ้โหสามสี่ห้าโอ้โหแทงทุกตาไม่ออกมาออกตานี้นะทุกคนนะ โอเคไปทุกคนเสียดายมากเลยอ่ะอ่ะไม่เป็นไรรอบนี้เราดีดมาเล่นที่ต่ำเลยแล้วกันนะคะติดที่สอง สาม สี่ไปด้วยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ต่ำนี้ให้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้เจ๊ขอทบต่ำหมดหน้าตักเลยนะทุกคนนะ ไม้ไหนมั่นใจค่อยทบหมดนะทุกคนเนาะเพราะว่ารอบนี้เรามั่นใจแล้วก็เลยจัดไปจุกๆเลยค่ะมาเปิดนี้มาทุกคนเอาหกเข้าแล้วค่ะโอ้โหสอง สาม หกมาสวยๆถึงจะสิบเอ็ดไฮโลแต่มีตัวคูณจุกๆนะทุกคนนะกำไรอีกหกร้อยบาทเพิ่มไปค่ะมาซ้ำเหมือนเดิมเลยแล้วกันเนาะ หน้าสองหน้าสามเริ่มติดมาแล้วค่ะทุกคนค่ะงั้นเราแทงกันแบบเน้นๆหน่อยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะมาแทงโต๊ะแทงเต็งจัดไปจุกๆค่ะตานี้ ไม่ได้ก็ให้มันรู้กันไปนะทุกคนโอ้โหแต่ถ้าออกมาที่สูงนี่ก็จุกเหมือนกันนะคะถือว่าวันนี้หมดตูดเลยนะ มาไม้นี้มั่นใจแน่เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำมีเยอะเอาสามมาทุกคนโอ้โห สามสี่หกค่ะ เออโอ้โหโดนไปค่ะดอกนี้พันสองแต่ดียังเหลืออีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ให้เราเล่นนะเพราะฉะนั้นรอบนี้เจ๊ขอจัดกันที่หนึ่ง สอง สามไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะเอออะ จัดไปค่ะทุกคนค่ะรอบนี้มันต้องมาให้เราแน่นอนนะคะ โอ้โหที่ขึ้นสีฟ้าแบบนี้คือตอนนี้มีคนแทงต่ำเยอะมากๆเลยนะทุกคนนะไอ้ตรงที่เราแทงเนาะเพราะว่ามันมีสีฟ้ากระจายออกมาเลยนะคะ มานาเอี่ยวมาแล้วทุกคนเอาสามเอี่ยวสี่เอี่ยวไปค่ะตานี้โอ้โหยังได้อยู่นะคะกำไรไหมโอเคกำไรพันหกนะทุกคนมา กลับมาเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเพิ่มเติมตานี้เจ๊ทบไปเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะมาจัดกันไปจุกๆที่หนึ่ง สอง สามนะทุกคนรอบนี้ใส่กันไปแบบจุกๆแน่นๆค่ะมาดูสิว่าวันนี้ทุนหกร้อยเจ็ดสิบบาทเราตานี้จะพาเราได้หรือเปล่านะทุกคนนะนี่ใส่หมดหน้าตักเลยนะทุกคนอ่ะจัดไปค่ะคูณมาอีกแล้วจะเปิดนี้มาทุกคนอะไรอ่ะสามมาโอ้โหหนึ่ง สอง สามเข้าไปสวยๆสิพี่ตานี้เออทุนหกร้อยบาททุกคนค่ะโอ้โหวันนี้พาบวกมา เก้าพันหนึ่งร้อย ค่ะทุกคนเอาดิเอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับเกมไฮโลไทยค่าย kingmaker นะคะก็ใครที่สนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะที่ แอท เอ เอ็น ที หนึ่งเก้า นะทุกคนเนาะก็สำหรับเว็บนี้นะคะก็บอกเลยว่าเล่นง่ายเล่นเพลินนะทุกคนนะเล่นได้จ่ายจริงค่ะทุกคนค่ะจ่ายเต็มๆนะทุกคนนะมาวันนี้เราก็ต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนค่ะวันนี้เจ๊ต้องลาไปก่อนสวัสดีจ้า